I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจ้าผู้งานโอซานคาบักคู่หูคนใหม่ของฟานไดค์ที่มากกว่าโจโกเมส เจ๋งแค่ไหนเป้าหมายหงแดง แม้ว่าฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับเดยันโรบเรนจะไม่ได้เป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลอีกต่อไปจนถึงขั้นได้ลงเล่นในลีกไปเพียงแค่ สิบ นัดแต่การเสียเข้าไปให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับก็เป็นผลร้ายให้กับหงแดงเช่นเดียวกันเพราะมันทำให้พวกเขามีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กน้อยลงนะ นอกจากเวอร์จิล ฟานไดค์แล้วนั้นอีกสองคนที่เป็นเซนเตอร์แบ็กระดับที่มีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ก็คือโจโกเมสและเชอร์มาเตปซึ่งถ้าหากพูดกันตามตรงแล้วนะครับมันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น้อยจนเกินไปนี่ยังไม่นับรวมถึงว่าที่มาติปมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆจนทำให้เขาไม่ได้ช่วยทีมแบบต่อเนื่องเท่าที่ควรนะครับทั้งที่เขามีฝีเท้าดีพอสมควรและนั่นทำให้โจโกเมสจะเป็นคู่หูตัวหลักของเวอร์จิล ฟานไดค์ในช่วงที่ผ่านมาการมีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กน้อยทำให้ลิเวอร์พูลมีข่าวกับกองหลังหลายรายในช่วงที่ผ่านมาโดยคนล่าสุดก็คือโอซานคาบักกองหลังดาวรุ่งของชาลเก้ศูนย์สี่ซึ่งวันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาของดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีเป็นอย่างไรกันบ้างหากเปรียบเทียบกับโจโกเมส เราเริ่มต้นกันที่เกมรับโดยรวมคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเซนเตอร์แบ็กโดยตลอดทั้งฤดูกาลนี้โกเมสเข้าสกัดโดนบอลเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อเกมจากการลงเล่นในลีกทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดขณะที่คาบักทำได้เหนือกว่าเยอะพอสมควรเพราะเขาสกัดโดนบอลเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมจากการลงเล่นในลีก ยี่สิบหก นัด ในด้านการตัดบอลนะครับโดยที่ไม่ต้องพุ่มเสียบนั้นทั้งคู่ทำได้ดีพอๆกันหลังจากที่ทำค่าเฉลี่ยไป หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกม แต่ในด้านการเคลียร์บอลพื้นที่อันตรายดาวเตะชาวตุรกีทำได้เหนือกว่าโดยค่าเฉลี่ยที่เขาทำได้คือ สามจุดหก ครั้งต่อเกมขณะที่โจโกเมสทำได้เพียง สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อนัดเท่านั้น โดยคาบักยังมีจังหวะบล็อกบอล ศูนย์จุดเจ็ด ครั้งต่อเกมอีกด้วย ซึ่งดีกว่าโจโกเมสที่ทำไป ศูนย์จุดสอง ครั้งต่อนัดอีกนิดหน่อย การผ่านบอลในฤดูกาลนี้โจโกเมสผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างแม่นยำพอสมควรจากการที่เขาผ่านบอลเข้าเป้าถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จนทำให้ทีมไม่โดนตัดบอลจนเสี่ยงเสียประตูมากนักขณะเดียวกันเขาก็ยังผ่านบอลระยะไกลเข้าเป้าถึง สามจุดเจ็ด หนต่อเกมอีกด้วย ขณะที่คาบักนะครับทำได้ด้วยกว่าหลังจากผ่านบอลเข้าเป้าถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีค่าเฉลี่ยน้อยกว่าทั้งที่มีจังหวะการผ่านบอลต่อเกม สามสิบเก้าจุดแปด ครั้งขณะที่โจโกเมสจังหวะผ่านบอลทั้งหมดเยอะถึง เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งต่อเกมนอกจากนี้คาบักยังผ่านบอลระยะไกลเข้าเป้าถึง สามจุดสาม หนต่อนัดซึ่งน้อยกว่าโจโกเมสด้วย การเล่นลูกกลางอากาศตลอดทั้งซีซั่นนี้นะครับโกเมสชนะดวลลูกกลางอากาศเฉลี่ยแล้ว สองจุดห้า ครั้งต่อเกมซึ่งมันก็ถือเป็นผลงานที่อาจไม่เลวร้ายอะไรนักอย่างไรก็ตามคาบักก็ทำได้ดีกว่าเพราะเขาชนะดวลลูกกลางอากาศได้เฉลี่ย สองจุดเก้า ครั้งต่อเกมอีกด้วย ลูกกลางอากาศของคาบักโดดเด่นมากๆจนถึงขนาดที่สามประตูที่เขาทำได้กับการเล่นในศึกบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้มันมาจากลูกโขกของเขาสองลูกและที่จริงซีซั่นก่อนตอนที่อยู่กับสตุตการ์ดนะครับเขาก็ทำประตูจากลูกโหม่งได้สองหนเช่นเดียวกันฮะ ก็ติดตามนะครับในการเปรียบเทียบผลงานโจโกเมสกับเวอร์จิลฟานไดนะฮะก็มีข่าวกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับถ้าได้มาก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่จะมีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ กัปตันเฮนโดกล่าวซึ้งขอขอบคุณอดัมลาลาน่าส่งท้าย จอร์แดนเฮนเดอร์สันกลางๆกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวขอบคุณและอำลาอดัมลาลาน่าเพื่อนรักเป็นการส่งท้ายหลังจากอดัมลาลาน่าย้ายไปร่วมทีมไบรตัน ลาลาน่านะครับเซ็นสัญญาสามปีกับไบรตันหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลทำให้สิ้นสุดช่วงเวลาหกปีในถิ่นแอนฟิลด์ที่ประสบความสำเร็จในแชมป์หลากหลายรายการโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูล เฮนเดอร์สันกล่าวว่าขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่นายทำเพื่อฉันและเพื่อนครอบครัวของฉันและสโมสรแห่งนี้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ได้แชร์ความฝันของเราร่วมกันและฉันก็จะคิดถึงนายมากกว่าทุกคน แต่ฉันจะขออวยพรให้นายและครอบครัวโชคดีมากๆกับบทชีวิตต่อไปและแทบอดใจรอไม่ไหวที่ได้เห็นนายกลับมาทำงานในสิ่งที่นายทำได้ดีที่สุด ไบรตันไม่เพียงเซ็นสัญญากับนักฟุตบอลระดับโลกแต่นายเป็นคนที่ดียิ่งกว่านี้อีกต่างหากและฉันก็มั่นใจว่าพวกเขาจะได้เห็นแบบนั้นตั้งแต่วันแรกเลยแล้วเจอกันนะพี่ชายแท็ก You Never Walk Alone ก็ซึ้งจริงๆนะฮะโอ้โหก็ขอให้อดัมลาน่าโชคดีกับเส้นทางอาชีพกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับจากใจของแอดมินแล้วก็แฟนๆ The Kop ทั่วโลกด้วยนะครับ แข้งลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปจะเลือกใช้งานมากขึ้นในฤดูกาลหน้า การเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่ถือเป็นสิ่งสำคัญที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลต้องทำนะครับการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งหรือนักเตะทีมสำรองก็เป็นอีกทางเลือกที่ทางเจอร์เก้นคล็อปพร้อมเปิดโอกาส ก็ดันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปในการพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังนำทีมหงส์แดงสัมผัสแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาถือเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้การใช้งบประมาณอาจน้อยลงแต่ก็ประหยัดขึ้น โดยผู้เล่นเหล่าดาวรุ่งและผู้เล่นจากทีมชุดสำรองจึงเป็นอีกทางเลือกวันนี้เราไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีแข้งรายใดที่กุนซือชาวเยอรมันจะให้โอกาสและจะได้เฉิดฉายแววเพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลหน้า เริ่มจากที่ฮาวิเอเลียตซึ่งย้ายจากฟูลแลมมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่ออายุครบ สิบหก ปี โดยลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงในการล่าลายเซ็นเอเลียตที่เป็นแฟนบอลหงแดงตัวยง ที่ผ่านมาเจ้าหนูรายนี้แบกอายุมาแล้วในทุกรุ่นกล้าลงไปเล่นในเกมเมอร์ซีไซด์เดบี้แมตช์ได้อย่างกลมกลืนและน่าจะมาแทนที่การจากไปของอดัมลาลาน่าได้ ปีกขวาตำแหน่งธรรมชาติของเอเลียตขณะเดียวกันก็ยังโยกไปยืนในตำแหน่งอื่นได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปต้องการเสริมความแข็งแกร่งในพื้นที่แบ็กซ้ายซึ่งเวลานี้มีเพียงแอนดี้โรเบร์ตสันขณะที่เจมส์มิลเนอร์ถูกแทนที่ในจุดนี้ก็เริ่มโรยลาลงไปทุกที่บางทีเราอาจจะได้เห็นเอเลียตถูกปั้นโดยเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นได้ เนโกวิลเลียม ถูกเจอร์เก้นคล็อปดันขึ้นมาเล่นสู่ชุนชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่เพิ่งจบไปในพื้นที่ริมเส้นทั้งสองฝั่งโดยได้โอกาสลงสนามทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในทุกฤดูกาลพร้อมกับได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองและที่สำคัญดาวเตะวัย สิบแปด ปีจากเวลส์ถือเป็นแบ็กอัพดาวรุ่งที่คอยสนับสนุนทีมได้ดี เคอร์ติส โจนส์พุ่งพรวดขึ้นมารับหน้าที่ผิดชอบพื้นที่ตรงกลางสนามพร้อมกับเป็นฮีโร่ในการทำประตูชัยในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์ในฉบับ เอฟ เอ คัพรอบที่ สาม ที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เฉือนชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ เดมี่เฟฟี่นะครับอดีตแข้งลิเวอร์พูลบอกว่าแข้งวัย สิบเก้า ปีถูกเจอร์เก้นคล็อปให้โอกาสลงเล่นทีมชุดใหญ่เป็นฤดูกาลที่สองซึ่งก็เป็นฤดูกาลแรกของเขาด้วยนะครับ มีส่วนผสมที่จะก้าวขึ้นไปเป็นแข้งระดับโลกได้ในอนาคตและเชื่อว่าเจ้าหนูรายนี้น่าจะช่วยทีมไม่ต้องไปจ่ายเงินซื้อผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงในอนาคต ทาคุมิมินามิโนะ ถูกดึงจากเรดบูลซัลซ์บวกมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมมินามิโนะอาจจะเป็นแข้งอายุมากที่สุดจากทั้งหมด ห้า คนแต่เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ไม่เลวเลยนะครับกับเวทีระดับโลกอย่างพรีเมียร์ลีก ดาวเตะดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบห้า ปีก็ถือได้ว่าได้รับการชื่นชมจากเจอร์เก้นคล็อปและเชื่อว่ามินามิโนะจะสามารถเลียนแบบและการศึกษาสิ่งที่โรเบโต เฟอร์มิโนทำให้กับลิเวอร์พูลได้ สุดท้ายเชฟวานเดเบิร์ก ถูกดึงมาจากสวอลส์ในศึกเอลิดิชีลีกฮอลแลนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวเพียง หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์กองหลังวัย สิบแปด ปีชาวดัตช์มีทักษะการผ่านบอลได้ดีในระดับหนึ่งได้โอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สี่ เกมซึ่งเป็นรายการในบอลถ้วยทั้งหมด สิ่งสำคัญคืออายุและประสบการณ์ที่ยังน้อยเกินไปสำหรับฟานเดเบอร์ในการที่จะลงเล่นในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางซึ่งดูเหมือนเจอร์เก้นคล็อปยังคงรอเวลาที่เหมาะสมในการที่จะให้เจ้าหนูรายนี้ลงสนามที่มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรโดยที่เพื่อนตั้งฉายาให้เขาว่า เอ็น ซี แรนส์ ได้สมัครเกมลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้า โค่นเหนือแฮนเดอร์สันชมฟาบินโญ่มีทีเด็ดคือการจ่าย killer pass จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกโรงยกย่องฟาบินโญ่คู่หูคนสำคัญว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีความพิเศษสุดๆต้องสามารถจ่ายลูก killer pass ให้กับกองหน้าทำประตูได้ด้วย ฤดูกาลเพิ่งจบลงไปนะครับมีนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนที่ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นซึ่งฟาบินโญ่เองก็เช่นเดียวกันและผมก็กล้ายืนยันเลยนะครับว่าเขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่เก่งที่สุดในโลกณเวลานี้แน่นอนเฮนโดกล่าวกับลิเวอร์พูลเอโคการเล่นเกมของเขาเทพแบบไม่เป็นสองรองใคร สามารถตัดทำลายจังหวะบุกของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเฉียบขาดโดยอาจไม่ต้องทำฟาวล์เลยด้วยซ้ำแต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำให้ฟาบินโญ่พิเศษกว่าคนอื่นก็คือการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายนี่แหละ โดยมีหลายครั้งที่เขาจ่ายบอลขึ้นหน้าทั้งลูกเรียดลูกโด่งจนกลายเป็น killer pass ที่เหล่ากองหน้าเอาไปจบสกอร์ได้อย่างน่ามหัศจรรย์และนี่คืออีกหนึ่งมิติที่ฟาบินโญ่เติมเต็มให้พวกเรานะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันกับลิเวอร์พูลรอบเย็นอีกทีหนึ่งนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ